สิบ ทีมในอังกฤษเก่งแค่ปีเดียว ฤดูกาลมหัศจรรย์ที่ไม่มีวันลืม ตำนานแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ถือว่าเป็นเสน่ห์ของฟุตบอลอังกฤษเลยนะคะ ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย ทีมเล็กหรือทีมใหญ่สามารถแพ้ชนะกันได้หมด บางทีมเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาก็สามารถทำผลงานได้ดีเกินคาด วันนี้พวกเราจะพามาทำความรู้จักกับ สิบ ทีมในอังกฤษที่มีฤดูกาลที่แสนมหัศจรรย์ จะมีทีมอะไรกันบ้าง ลองไปติดตามรับชมกันเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปติดตามรับชม รบกวนขอคนละหนึ่งไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง รอบรู้รอบโลก ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อันดับที่ สิบ เบอร์มิงแฮมซิตี้ แชมป์ลีกคัพฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สิบเอ็ด เป็นฤดูกาลที่ เจ็ด ของเบอร์มิงแฮมซิตี้ในพรีเมียร์ลีก และเป็นฤดูกาลที่ ห้าสิบเจ็ด ในลีกสูงสุดอังกฤษ นำทีมโดยอดีตผู้จัดการทีมชาติสกอตแลนด์ อเล็กซ์ แม็กลิส ถึงแม้ว่าในท้ายที่สุดทีมจะจบอันดับที่ สิบแปด ในลีก ตกชั้นสู่แชมเปี้ยนชิพ แต่ในฟุตบอลถ้วยพวกเขากลับมีผลงานที่ดีเลิศ เข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศของ เอฟ เอ คัพ และคว้าแชมป์ลีกครับ ซึ่งเป็นถ้วยรางวัลใหญ่รายการแรก โดยเอาชนะทีมเต็งอย่างอาร์เซนอล สองประตูต่อหนึ่งในนัดชิงชนะเลิศ โดยได้ประตูจากนิโคลาซิกิส และโอบาเฟมีมาติน ชัยชนะในลีกคัพทำให้เบอร์มิงแฮมผ่านเข้ารอบในยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สิบสอง ซึ่งเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกในรายการยุโรปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ผู้เล่นคนสำคัญของเบอร์มิงแฮมซิตี้ในปีนี้คือ นิโคลาซิกิส กองหน้าล่างโยง โอบาเฟมีมาร์ติน อดีตดาวยิงของนิวคาสเซิล ลีโบเยอร์ กองกลางจอมเก๋า เครก การ์เนอร์ ห้องเครื่องในแดนกลาง อันดับที่ เก้า สวอนซี ซิตี้ แชมป์ลีกคัพฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม ฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม เป็นฤดูกาลที่ สี่ ของสวอนซี ซิตี้ ในลีกสูงสุดของอังกฤษ และเป็นฤดูกาลที่ สอง ติดต่อกันในพรีเมียร์ลีก สโมสรฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปี และได้เปิดตัวตาสโมสรใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับธีมครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ชุดเหย้าสำหรับฤดูกาลนี้จึงใช้สีขาวและสีทอง แทนที่จะใช้เป็นสีขาวและดำแบบดั้งเดิม ทำให้คล้ายกับชุดเหย้าของเรอัลมาดริด ในช่วงพรีซีซั่น เบรนแดน ลอดเจอร์ กลายเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ และเซ็นสัญญา สาม ปี โดยรวมแล้วลิเวอร์พูลจ่ายเงินชดเชยให้สวอนซี เจ็ด ล้านปอนด์สำหรับบอดเจอร์ หลังจากนั้นสวอนซีแต่งตั้งอดีตกองกลางบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริด ไมเคิล ลาวดูฟ เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ ราดูฟเซ็นสัญญา สอง ปีกับสโมสร ซึ่งเขาเป็นคนพาสวอนซีคว้าแชมป์ลีกคัพได้เป็นครั้งแรก โดยที่สวอนซีเอาชนะแบล็กฟอร์ดซิตี้จากลีกทูไปด้วยสกอร์มโหฬารถึง ห้าต่อศูนย์ ซึ่งในฤดูกาลนี้พระเอกของทีมก็คือ ดาวยิงโนเนมจากสเปนอย่างมิชู ซึ่งยิงไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ประตู ผู้เล่นคนสำคัญของสวอนซีในปีนี้คือ กีซุงยอง กองกลางทีมชาติเกาหลีใต้ มิซู ดาวยิงชาวสเปน แอสลีย์วิลเลียม ประกันหลังกัปตันทีม เบนเดวิส แบ็กซ้ายดาวรุ่ง อันดับที่ แปด มิดเดิลสโบรช์แชมป์ลีกคัพฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ มิดเดิลสโบรช์ออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างน่าใจหาย โดยแพ้ สี่ เกมจาก ห้า เกมแรก และเก็บได้เพียงแต้มเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ในที่สุดพวกเขาก็พบฟอร์มบางอย่างในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม และไม่แพ้ใครมา แปด เกม ซึ่งทำให้พวกเขาหนีออกจากโซนตกชั้นได้สำเร็จ ฟอร์มของมิดเดิลสโบรช์ไม่คงเส้นคงวาอีกครั้งหลังคริสต์มาส แต่พวกเขาก็เก็บแต้มได้มากพอที่จะจบในอันดับที่ สิบเอ็ด แต่ผลงานในลีกคัพต่างออกไป เป็นไฮไลท์ของฤดูกาลสำหรับมิดเดิลสโบรช์มันคือถ้วยใบสำคัญใบแรกในประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปีของพวกเขา รอบรองชนะเลิศของโบโร เป็นการแข่งขัน สอง นัดกับอาร์เซนอล นัดแรกเข้าทางมิดเดิลสโบรช์โดยพวกเขาขึ้นนำ หนึ่งต่อศูนย์ จากประตูของจูนินโย และนัดที่สอง โบโรก็สามารถเอาชนะไปได้อีก สองต่อหนึ่ง รวมผล สอง นัดเอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง ผ่านเข้าไปเล่นรอบชิงชนะเลิศพบกับโบตันที่มิลเลนเนียมสเตเดียม พวกเขาเริ่มเกมได้อย่างยอดเยี่ยม โดยได้ประตูจากโจเซฟ เดซิเร่ จ็อบ และบูเดวายเซนเดน ทำให้พวกเขาขึ้นนำ สองต่อศูนย์ ความผิดพลาดของมาสวันเซอร์ทำให้ควนเดวียิงคืนได้ หนึ่ง ประตู และสกอร์ยังคงเป็น สองต่อหนึ่ง ทำให้โบโรคว้าแชมป์รายการสำคัญเป็นครั้งแรก ผู้เล่นคนสำคัญของเดอะโบโรในปีนั้น แกเรต เซาเกต กองหลังกัปตันทีม จูนินโย เพเมเกอร์ หัวใจของทีม กายสกา เมนดิเอตา มิดฟิลด์ตัวคุมเกมจากสเปน บูเดวายเซนเดน ปีกล่างเล็กจากฮอลแลนด์ อันดับที่ เจ็ด วีแกน แอตเลติก ฤดูกาลแชมป์ เอฟ เอ คัพ สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม ฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สิบสาม เป็นฤดูกาลที่ แปด ติดต่อกันของวีแกน แอตเลติก ในพรีเมียร์ลีก สโมสรเข้ารอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งต่อศูนย์ ในรอบชิงชนะเลิศ จากนั้นสโมสรก็สร้างสถิติที่ไม่มีใครอยากจำ โดยการเป็นทีมแรกที่คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ และตกชั้นในฤดูกาลเดียวกัน โดยต้องตกชั้นจากการแพ้พ่ายต่ออาร์เซนอลถึง สี่ต่อหนึ่ง ผู้เล่นคนสำคัญของวีแกนในฤดูกาลนั้น อาลีอัลฮัฟซี ผู้รักษาประตูจอมหนึบทีมชาติโอมาน อารูนาโคเน่ ดาวยิงจอมกวน เจมส์แมคคาร์ธี ห้องเครื่องในแดนกลาง อันดับที่ หก พอร์ตสมัธ แชมป์ เอฟ เอ คัพ ฤดูกาล สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด สโมสรฟุตบอลพอร์ตสมัธคว้าถ้วยรางวัลเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ พวกเขาเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้ในนัดชิงชนะเลิศ โดยในรอบที่ผ่านมาสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการปราบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทฟฟอร์ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากลูกโทษของซัลลี่มุนตารี ในฤดูกาลนั้นมีการลงทุนหลายล้านปอนด์ในทีมกับผู้เล่นเช่น เกรนจอห์นสัน ลาซิน่าดิยาร่า ซัลลี่มุนตารี และคนอื่นๆ อย่างไรก็ตามแม้จะประสบความสำเร็จใน เอฟ เอ คัพและลีก สโมสรใช้จ่ายเงินเกินตัวกับผู้เล่นจนนำไปสู่วิกฤตการณ์ทางการเงินที่ทำให้พอร์ตสมัธต้องตกชั้นสู่ระดับลีกทูภายใน ห้า ฤดูกาล ผู้เล่นคนสำคัญ เจอร์แมนเดโฟ ดาวยิงคนสำคัญ นิโก้ครานซาจอมเทคนิคจากโครเอเชีย เอ็นวันโกคานู ดาวยิงจอมเก่าจากอาร์เซนอล มิลานบารอส อดีตกลางหน้าลิเวอร์พูล อันดับที่ ห้า น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ อันดับที่ สาม ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าสี่ ถึง หนึ่งเก้าเก้าห้า หลังจากประสบความสำเร็จในการเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ชิพ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ยังคงประสบความสำเร็จกับผู้จัดการทีมคนใหม่ แฟรงค์ คลาส พาพวกเขาคว้าอันดับ สาม ที่น่าประทับใจและผ่านเข้ารอบยูฟ่าคัพ พวกเขาจบอันดับ สาม ตามแบล็คเบิร์น โรเวอร์ส แชมป์ในปีนั้นแค่ สิบสอง แต้ม เป็นความสำเร็จที่งดงาม กองหน้า สแตน คอลลิมอร์ ถล่มประตูได้ถึง ยี่สิบสอง ประตูในลีก เมื่อสิ้นสุดฤดูกาล ฟอเรสต์ ขายคอลลิมอร์ให้ลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว แปดจุดสี่ ล้านปอนด์ ผู้เล่นคนสำคัญของ ฟอเรสต์ ในปีนั้นได้แก่ สแตน คอลลิมอร์ ดาวยิงประจำทีม อัลฟี่ ฮาร์แลนด์ ปราการเหล็กจากนอร์เวย์ เอียนโบ มิดฟิลด์ห้องเครื่อง สตีฟ สโตน ปีกจอมตะลุย สจวต เพียส แบ็กซ้ายกัปตันทีม อันดับที่ สี่ นิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ด รองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าหก ฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึง เก้าหก เซอร์จอห์น ฮอลล์ ประธานสโมสรนิวคาสเซิลใช้จ่ายเงินหลายล้านช่วยให้นิวคาสเซิลลงทุนมหาศาลกับผู้เล่นจากทั่วโลก ในการเซ็นสัญญากับเลสเฟอร์ดินานด์ ดาวินชิโนลา วอร์เรนบาร์ตัน และชากาฮิสลอฟ นอกจากนี้ยังเสริมความแข็งแกร่งกับฟาอุสติโน อัสปริยา กองหน้าโคลอมเบีย และเดวิดแบตตี้ กองกลางทีมชาติอังกฤษ เรียกได้ว่าในยุคนั้นนิวคาสเซิลแข็งแกร่งในทุกตำแหน่งจริงๆ การเริ่มต้นฤดูกาลที่ร้อนแรงทำให้นิวคาสเซิลพุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุดของตารางพรีเมียร์ลีก นิวคาสเซิลเป็นผู้นำในลีกเกือบตลอดทั้งฤดูกาลตั้งแต่เดือนสิงหาคมจนถึงกลางเดือนมีนาคม และในวันคริสต์มาสก็มีแต้มนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ สิบ แต้ม แม้ว่าพวกเขาจะแพ้ สองต่อศูนย์ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แต่พวกเขาก็ยังสามารถทำแต้มนำเป็น สิบสอง คะแนน ทำให้พวกเขาอยู่ในตำแหน่งสำคัญสำหรับตำแหน่งแชมป์โดยเหลือการแข่งขันอีกเพียง สิบห้า นัดเท่านั้น อย่างไรก็ตาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มมาแรงหลังจากการกลับมาของเอลิทคันโตนาจากการถูกแบน จากนั้นนิวคาสเซิลก็แพ้ ห้า ใน แปด นัด ขณะที่การชนะ หนึ่งต่อศูนย์ สำหรับทีมของอเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่เซนต์เจมส์พาร์คทำให้สถิติไร้พ่ายในบ้านของนิวคาสเซิลจบลง และนำพวกเขาเหลือเพียงแต้มเดียว และความพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอลในเกมเยือน ลิเวอร์พูลและแบล็คเบิร์น โรเวอร์สปล่อยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแซงหน้าพวกเขา และท้ายที่สุดแซงหน้าคว้าแชมป์ไปอย่างเจ็บแสบไปเพียงแค่ สี่ แต้ม แต่การจบอันดับสองของนิวคาสเซิลก็ยังเป็นการจบสกอร์สูงสุดในรอบ หกสิบเก้า ปีอยู่ดี ผู้เล่นคนสำคัญ เลสเฟอร์ดินานด์กองหน้าหัวหอกประจำทีม ฟาอุสติโน อัสปริยา ดาวยิงจอมลีลาจากโคลัมเบีย ดาวิด ชิโนลา ปีกจอมพริ้วทีมชาติฝรั่งเศส อันดับที่สาม ท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ รองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด หลังจากขับเคี่ยวกับเลสเตอร์อย่างหนักหน่วงในปีก่อน สเปอร์ได้รับคำชมเป็นอย่างมากจากรูปแบบการเล่นที่สวยงาม แนวรับที่แข็งแกร่ง การจับคู่กันของแจน เฟรตองเกน และโทบี้ อัลเดอร์ไวเรล ทำให้เสียประตูน้อยที่สุดในลีก ในแดนกลางมีทั้งคริสเตียน อิเลนเซน ที่คอยบัญชาการ ในแดนหน้าเรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายของกองหลังทั้งแฮร์รี่เคน ซอนเฮือนมิน และเดเล่ อัลลี ประสานงานกันอย่างลงตัว น่าเสียดายที่ต้องมาขับเคี่ยวกับเชลซีของอันโตนิโอ คอนเต้ ที่ท็อปฟอร์มเกือบทุกตำแหน่ง ทำให้สเปอร์ทำได้แค่คว้าตำแหน่งรองแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไป ผู้เล่นคนสำคัญของสเปอร์ในฤดูกาลนี้ แจน แฟร์ตงเกน ประกันเหล็กจากเบลเยียม แฮร์รี่เคน กองหน้าตัวความหวัง เดเล่ อัลลี ดาวรุ่งพุ่งแรง ซองเฮืองมิน ปีกซ้ายจากเกาหลีใต้ อันดับที่สอง แบล็คเบิร์น โรเวอร์ แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าสี่ถึงหนึ่งเก้าเก้าห้า ฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าสี่ถึงเก้าห้า เป็นฤดูกาลที่สามของกุหลาบไฟ แบล็คเบิร์น โรเวอร์ ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ สโมสรสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสิ้นสุดระยะเวลาการรอคอยอันยาวนานถึง แปดสิบเอ็ด ปี พวกเขาลงเอยด้วยการคว้าแชมป์โดยมีแต้มเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงหนึ่งแต้ม โรเวอร์เป็นผู้นำส่วนใหญ่ของฤดูกาล แต่การพ่ายแพ้ สองต่อหนึ่ง ต่อสโมสรเก่าของเคนนี่ ดาวเกตอย่างลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ในวันสุดท้ายของฤดูกาล ดูเหมือนจะทำให้ความหวังในการคว้าแชมป์ของเขาสิ้นสุดลง แต่อย่างไรก็ตาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้เพียงแค่เสมอกับเวสต์แฮม หนึ่งต่อหนึ่ง ดังนั้นแชมป์ลีกจึงกลับมาที่แบล็คเบิร์นเป็นครั้งแรก ความฝันของแจ็ควอลเกอร์ ประธานสโมสรกลายเป็นจริงภายใน ห้า ปีหลังจากซื้อสโมสร เขาได้นำทีมจากดิวิชั่นสองเก่าสู่การเป็นแชมป์ของอังกฤษ เคนนี่ ดันกริชคว้ารางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีกจากการนำแบล็คเบิร์นไปสู่ความสำเร็จ อลันเชียเรอร์คว้าทั้งรางวัลรองเท้าทองคำจากการทำ สามสิบสี่ ประตูจาก แปดสิบ ประตูในลีกของแบล็คเบิร์น และยังคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ ผู้เล่นคนสำคัญของแบล็คเบิร์นในปีนั้นได้แก่ ทิมฟาวเวอร์ ผู้รักษาประตูจอมหนึบ แกรมเลโซ แบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษ โคลิน เฮนดรี ปราการหลังกัปตันทีม คริส ซัตตัน กองหน้าจากนอริช อลัน เซียเรอร์ ดาวยิงประจำทีม อันดับที่หนึ่ง เลสเตอร์ ซิตี้ แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก หลังจากการเลื่อนชั้นขึ้นมาจาก The Championship เลสเตอร์เข้ารวมในพรีเมียร์ลีกเป็นฤดูกาลที่สอง ในปีนี้ได้รับการอธิบายว่าเป็นหนึ่งในเรื่องราวกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล เลสเตอร์ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกจบลีกสูงสุดของอังกฤษเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร ถึงแม้ว่าก่อนจะเริ่มฤดูกาลบริษัทพนันทั้งหลายต่างตั้งราคาว่าเลสเตอร์จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่ที่ ห้าพัน ถึง หนึ่ง ซึ่งเรียกได้ว่าโอกาสแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่พวกเขาก็สามารถทำมันได้สำเร็จ ด้วยผู้เล่นที่โนเนม แต่ว่ามีทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยม เน้นการตั้งรับที่แข็งแกร่ง และสวนกลับที่แม่นยำ หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้พวกเขาเก็บได้สามแต้มในแต่ละนัด ฤดูกาลนี้ยังได้เห็นการสร้างประวัติศาสตร์สำหรับผู้เล่นแต่ละคนในทีม เนื่องจากกองหน้าเจมมี่วาร์ดี้ทำลายสถิติด้วยการยิงประตูติดต่อกันในพรีเมียร์ลีก สิบเอ็ด นัด และปีกซ้ายอย่างลียาสมาเลส กลายเป็นผู้เล่นชาวแอฟริกันคนแรกและชาวแอลจีเรียคนแรกที่ได้รับรางวัล Player of the Years ผู้เล่นคนสำคัญของเลสเตอร์ในปีนั้น เจมี่วาร์ดี้ กองหน้าความเร็วสูง ลียาสมาเรส ปีกซ้ายจอมลีลา เอ็นโกโรกองเต้ กองกลางตัวตัดเกม เวสมอร์แกน กองหลังกัปตันทีม ทั้ง สิบ ทีมที่กล่าวมา เรียกได้ว่าเป็นสีสันของฟุตบอลอังกฤษที่แสดงให้เห็นว่าไม่จำเป็นต้องเป็นทีมใหญ่ มีนักฟุตบอลราคาแพงอยู่ล้นทีมก็สามารถคว้าแชมป์หรือทำอันดับดีๆได้ ในอนาคตอาจจะมีทีมเล็กๆที่ขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งก็เป็นไปได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชม ถ้าคุณชอบคลิปของเรา รบกวนขอคนละหนึ่งไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องรอบรู้รอบโลก ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ